สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับ พอกันอีกแล้วกับคันคาย ชาแนล มันนี้อยู่ในป่าในดงครับแต่ว่าอยู่ในป่าอยู่บ้านครับอยู่ภูสิงห์ จังหวัดศรีเกษครับพี่น้อง เพราะว่ามาได้สองสามมือแล้ว มาแบบเร่งด่วนครับพี่น้อง มาเฝ้าแม่แม่เขาโรงพยาบาลครับ ก็นี่ออกแม่ก็ออกแล้วครับ หายแล้วก็ มากลับมาอยู่บ้านแล้วก็พากันมาเลาะ หาเก็บผักน้ำพี่น้อง จะไปลุ้นไปชมแล้วครับ ว่ามันสิมีให้เฮาเก็บบ่ ผักน้ำปลาคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มากันสามคนครับ หลานชายกับทพอครับพี่น้อง จะไปลุ้นไปชมน้ำกันเนาะครับว่ามันสิหมานบ่ ลำหนาไปแล้ว สองคนเพิ่น เจ้าทิน อันนี้ก็สวนย่างของ หน้าละครับ ของละบาว เราปลูกไว้ สิเก็บรับตามลำห้วยนี่แหละครับ พาหลานมานำให้หลานลงเก็บ เดี๋ยวสิทาย เบิ่งหลานเพิ่นสิได้พ่อยอดบ่พี่น้อง ครับเฮาสิเก็บมังนี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวก็ต้องย่างหาก่อนครับ ลงไปเลยคันเห็นน่ะลงไป เก็บเอาโลดเนาะ
ยังมันบ่นี่ไรเนาะ
อันไหน
มันบ่จมดอก มันไปยอดนั้นก็สั่นไปเก็บเรื่องสั่นเก็บของเงามันตัว
มันก็มีเลยพี่ไง
ก็นั่นเรื่องของเงานั่นตัวน้อยๆเนี่ยบุดบ่ยาก
มีบ่
เออ
อ๋อ
เอาบ่ฮู้จักผักน้ำติ
บ่หูเลย เคยกินแต่บ่หู
เก็บมาเก็บมา
ไอ้พี่น้า เออ
ผักกระจองหลายอยู่ครับพี่น้อง ผูมันเป็น เป็น เพิกครับ ยางเอาน้ำเพิก น้ำหนักหลายลงบ่ได้ดอกพี่น้อง ลุมบวบเลยล่ะ
เออย่างมาเรื่อยนะย่างมาแค่นั้นเลย
เออเก็บมาเลย
นี่ไม่แค่เออนี่ ใช่ไหม
จักยอดน้องหันเนาะ
ได้หลายอยู่
ตามยอด
เป็นรอย
ใช่
นี่
โอ้ ได้ซี่หายอดหนึ่ง
เสียน โอ้กำลังเคยเก็บดินี่
ตรัสว่า เมืองบาง
หมูพี่น้องเกิดแล้วครับอยู่พี่ แต่อยู่เพชรบุรีนี่ยังมาท่านเกิดเลยครับหากินยากแฮะ ถ้ามันเกิดอู้สุดยอดดีอยู่เพชรบุรีครับนี่ครับตูบหมู ใบใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ใบนี่ใบใหญ่อีหลี ใส่เอามาเบิ่งดูเก็บมาให้ลุงเบิ่งดู
ฟักน้ำ เขาเก็บไปเบิดแล้ว
มีบ่
นี่แต่มันเขาเก็บไปเบิดแล้ว
มีจังไดคือว่าเขาเก็บไปเบิดอันนั้นเขาเอื่นว่าบ่มี ต้องย่างเลาะหาก่อนพี่น้อง เพราะว่าผู้ใดก็มาหาแต่อยู่นี่แหละครับ เพราะว่ามัน ใกล้หมู่บ้าน กับธรรมชาติก็ ยังสวยงามอยู่ครับพี่น้อง ยังร่มรื่น ธรรมชาติขางคลองขางน้องครับ
ครับ ลงมาเรื่อยๆนะลงมาให้สุด
ก่อนพี่น้อง คนสองคนอยู่ข้างหลัง เออเออสิยางน้ำหนาเพิ่นไปก่อน ก็คือมีบอบูพี่น้องเขามาเก็บสุมือเอาไหม เขาก็เลยมา ลองเบิงซ้อมเบิงไปสั้นล่ะครับ เพื่อว่ามันมีให้ มองนี่มองแรงป้าผาครับพี่น้องหรือว่าตะภาพน้ำ หลายครับมองนี่เขามาใส่เบ็ดได้อยู่เรื่อยๆอยู่ครับ ลังเทือเขามา สวนมา สวนหยอกสวนยางเพิ่นครับ โอ้ มันขึ้นมาตัวใหญ่ ก็มีครับเขาเห็นตัวซ้ำกระด้งก็มีพี่น้อง เพิ่นปลูกบกม่วง ไว้ครับ มันก็พอมีหน่วยพอได้กินอยู่พี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวสิได้มาเลาะเก็บบกม่วงแล้วนี่คันเป็นแนวนี้ เพิ่นบ่กินครับมันโลนทิม สุกแล้วโลนทิมแม่งเจาะบาดนี่ น่าเสียดายครับยามมีบ่พากันเก็บ กินยามบ่มีก็ พากันอยากเลยพี่น้องบาดนี้ เก็บบักม่วงก่อนพี่น้อง ให้พี่บูมเก็บบักม่วงก่อน เก็บบกม่วงเอาไปฝากทีมงาน อยู่หมองเฮ็ดงานก่อนพี่น้อง มันสิได้หลายปานใด
คือไปด้วยเนาะ
มันขึ้นมาแล้วที่ตาย
อืม
ที่ตัวอย่างมันขึ้นไปบ่เป็นไม่เคยขึ้น
บกม่วงเป็นทางห้างพี่น้อง บ่ดกครับ
กูบางนี่หลาย
เพราะว่าบกม่วงบ่ได้ดูแล
มันขึ้นหันก็ขึ้นยาววนวนตก
ปลูกทิม เกิดกะ มีหน่วยกะได้กินบ่มีกะ บ่กิน สำนั่นล่ะครับ เก็บนะ
แค่ข้างใน
ขึ้นขึ้น ผักน้ำส่งหายากพี่น้อง เขาเก็บไปแล้วไหม เขาเก็บสมือสมือหลายมันก็บ่มีอะพี่น้องเขามาทีหลังเขา เพิ่งครับ หกอีหลี บ่ขึ้นตีเนาะ
ขึ้นบ่ได้อยู่ที่ตก
เอากระจับตัวเนาะ
มันขึ้นบ่เป็น
โอ้ย จังสันก็มักสาว บูมเอ้ยบูม ลิงขึ้นกกไม้แล้วครับ หลังจาก ตกม่วงมาได้ข้อสิบหน่วย ขึ้นเลยบาทนี่
คือคือไปสูงๆไปเยียบปุ๊บ
บกม่วงก่อนพี่น้อง อันนี้บกม่วงขาวหรือว่าบกม่วงไข่ครับ หลังจากที่สูญพันธุ์ไป นับสิบสิบปี เพิ่งเห็นครับพี่น้อง
เลย เออ
แต่แต่น้อยๆตอนเป็นน้อยเป็นเด็กน้อยก็มีหลายอยู่ครับ
เออหมดครับจะไป
ตอนนี้ไง
แต่ช่วงหลังๆมานี่
นี่นี่นี่
บ่ค่อยเห็นครับพี่น้อง เพิ่งมาเห็นนี่แหละครับ โอ้ ลิงขยมอยู่บึบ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 อยู่ โอ้มดแดงหลายเนาะ
ของแท้เลยครับนี่
อืมมดแดงคักแห้งกัดจนว่า
คือแบ่งซะเลย มันลวกมันลวก
น้ำเฮา สิได้มานแต่บกม่วงนี่ล่ะ ลงไปเห็นมองเพิ่นเก็บใหม่ๆอยู่ บ่ได้กินหรอกครับผักน้ำเฮามื้อนี้ สิมาเอาแต่บกม่วงนี่ล่ะ อันนี้ก็บ่ได้รักเพิ่นดอกเด้อพี่น้องบกม่วง ของพ่อคือกัน เมื่อคืนไปหาเพิ่น บอกเพิ่นแล้วถามเพิ่นว่าบกม่วงดกบอกก็ดกอยู่ดอก ไปเก็บเอาโลดเพิ่นว่า ก็เลยได้มาเก็บ มาสิมาหาผักน้ำน้ำดอก
มันนี่
แต่ว่ามันบ่มีก็สิเอาบกม่วงแหละครับ พี่น้อง พูดหน่วย
บ่บ้านเห็นนอนหัวคักหัวแน่บ้านเห็นหัวแท้บ่เหลือ
พูดหน่วยครับ
คือนั้น
ขึ้น
หมดแตก ปุ๊บปุ๊บปุ๊บยำมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บแห้งๆตกแค่ปะ
เขย่าเอาเลยเด้อ โอ้บกม่วงหล่นพี่น้องตุบตับตุบตับ
โอ้หมดแรง
คือเลยคือเลย
โอ้ย
สุกแล้วพี่น้อง
ไปพูดนี้คุณ
บกม่วงขาว
พูดพูด
สุกแล้วครับ
เยอะแยะนี่
เดี๋ยวเห็นหลัก
สุกแล้วครับ นี่หวานหอมอีหลีครับนี่
จับมือไปยังหมดไหล ไว้นี่
<laughs> เอ
เออ้
ยขี้ลายเนาะ
เป็นรอย ตั้งหัวตั้งยัง
โอ้ไปลอย
เออ เกินแล้ว
หมดสามโต๊ะไปลอย โอ้
มันตัวเห็นนัง้
โอ ยคนบ่เคยเห็นอย่างเห็นอย่างก็คือเนาะ
ขึ้นอีกบูม ง่ายเอาเลย
อยู่เห็นว่าเต็มตัวมึงยังไม่ทันเบิดอยู่ พี่เป็นรอยอยู่นี่นี่ เออลายแห่งหาหมดแดง
ผ้าให้มาหาหมกม่วงได้บ่ได้ผ้าให้ มาเอามดแดงกัด
ยังกัดเอาเครือบอลให้ หมดแดงอันนึงก็ไม่เอาเอ้ยเอ้ยคนเห็น
ร้านกันเนาะพี่น้องที่นี่
บัดตกมาแล้วฮอดดินหรอกพวกกินหมดท่านเนาะพวกเก็บ
ไปครับพี่น้อง บ่มานครับพักน้ำมื้อนี้ มานแต่บกม่วงเด็กเกือบเครื่องสอบปุ๋ยครับ แบกขึ้นไปแล้วพุ่น เอาไปฝาก ทีมงาน ผู้แบก เบิ้งผู้ลานเพิ่น แล่น้ำก้น ถือถุงซื่อๆ เอ้ยขี้ลายแห้ง
หลายหนึ่ง หัวเนาะ
หลายอยู่บ่เออเออเออโอ้ สิล่มระบาดเนี่ย คนปลูกไว้อยู่หัวหน้าหัวไฮเพิ่นครับ ของพ่อนี่แหละครับพ่ออีกผู้หนึ่ง ปลูกหยังบุนี่ปาล์มนำบกม่วงต้นยูคากล้วย นี่ก็บกมีครับหน่วยใหญ่ๆ เดี๋ยวสิได้เดินทางเมื่อแล้วพี่น้อง บ่ได้ดอกครับพักน้ำ
ใช่ให้ปอก
ได้แต่บกม่วง เครื่องสอบบ่เต็มเครื่องดอกพี่น้อง ไปสิเอาไปฝากทีมงาน อยู่หมองเฮ็ดงานครับ เมื่อยบ่บูม
เมื่อย
เดี๋ยว
เราเบา คือต้อง หมดไร
ว่า จะขึ้นเนาะจะขึ้นขึ้น
โอ้
ต้นมดแดงจะขึ้นเว้ยมันคือ
บอก ไปถามเบิ่งในคลิปเด้อ สั่งมาสั่ง
ไปครับพี่น้อง เมื่อครับพูนรถจอดอยู่พูน ไปครับพี่น้องเมื่อก่อน โอ้ น้องบูมแบก บกม่วงไปแล้วเขาพ่อพูน ไปก่อนเขา เมื่อย สำหรับคลิปนี้ก็พอสำนี้เนาะครับพี่น้อง เมื่อยแล้วเมื่อก่อนได้แต่บกม่วงแล้วครับ ผักน้ำก็ไม่ได้เขาไปเก็บ น่าจะเก็บมือว่านแหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมครับกดติดตามให้ผมนำคันคาย ชาแนล และทีมงานกดติดตาม Facebook ให้นำด้วยครับ ซื้อคือกันนั่นแหละครับ ซื้อคือกับช่องนี่แหละ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับผม